ให้ได้เปิดตัวสักตอนแน่
อ่ะเดี๋ยวยำมันได้แม่อายุเก่า
เด็กทักทายพี่น้องสักตอนแน่
มีเดียวยำ
สวัสดีค่ะแม่คะ ถามหาไผเกาะ ไม่ใช่โสวัสด อันนี้บอยเบิกบานด้วยมิกกี้สีหน้านวล คนละคน โอ้ยมาถามหาผิดคนเสียเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตายกี่คนสวัสดียังไงว่าสวัสดีตอบไปเนาะ
สอบหลายเสียงแหบ
ว่ามานับตีปากเห็นไหม เออฝากพี่ฝากน้องนะคะเด้อสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าเอาแม่อาแม่ป้าพ่อลุงน้องนุ่งลูกหลาน น้องบอยเบิกบานปีนี้สังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรก ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานกระถางในเด้อแม่เด้อ ซอยหัวน้ำใส่ปุ๋ยให้นางเด็กเจริญเติบโตแม่ จะให้นางเด็กแค่เด็กแกงหลาย เอามาจะบอกกระเทยกระเทยไปใส่เบิดมามีแท้ เอาอีห้องแห้งๆว่าเป็นตะกั่วใหญ่แต่สู ระวังเด้อกระเทยเด้อ ขันเมามาหนีเกผู้ชายของทางสังกะสีเดี๋ยวนี้สอนอทั้งสารคามเพิ่นมีคำสั่งมาแล้ว ว่าเพียงจะมีกันขอหาพยายามขาเด้กะลากผู้ชายไปมีหอดข้อหาพยายามซี่ด้วยนะคะ เออกันเขาก็เรียนน้ำดิติดข้อหาโลดกันยังว่ากระเทยกะหลายใส่กระเทยสาวน้อยไปใส่กระเทยสาวน้อยสาขาใหญ่เฮา เออ แกทุ่มสาวน้อยสาขาใหญ่มาเบิ่งกับเครื่องสังกะสีเรามาดิ เด็กข้าว่าปฐมกับมาในพี่น้องปฐมเขาใส่ค่ะ ตายที่จะมาพากันซ้อมทุกวัน เป็นแลนไม่อย่างที่ดาบสอผ้ามาจี มื่อนี้ยกซ้อมเมื่อไหร่พี่ ยกซ้อมสวัสดีกระเทยทุกหมู่เหล่า กระเทยเท่ากระเทยควยกระเทยผี โอ้ยพวกผู้ชายที่อยากเป็นชะนี เสียดายไม่มีหีเป็ดผือฟี่เหมือนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะแม่เบิ่งเล่าหูจะคว่ำขนาดเล่าสิยางไปเงียวแล้วยังปอนตีบด้วยนี่ ซุ่มนางขางานตอนตอนจะแหลมก็อยากอายเพื่อนนี่ตี โอ้ยจะไม่ปิดตัดสั้นวันนี้เรามีงานบวชซอยเบิกบานเปิดเที่ยงนัดประชุม ชาวบ้านก็ให้มาชุมนุมมาประชุมแล้วก็อบรมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่าลูกเกิดมาให้ลูกกินนมงัว นมเมียเอาไว้ให้ผัวให้ลูกกินนมงัวผัวดูดนมเมีย พวกเกย์เขาที่มาแบบไหน เขาหากินกันเอง กระเทยก็หาทุ่มแต่นักเลงพอเมาแล้วน้ำหาเขาก็บ่เห็นกันเองก็บ่เป็นมีแต่ฟ้าวกับฟ้าวเหลือใจให้ซุ่มกระเทยด่าเที่ยว เหลือใจให้ซุ่มกระเทยด่า เปื่อยแห้ง ที่แตกไปนอนท้องอยู่ศาลาบังผู้ใต้โตกัน ว่ากระเทยมันห่ำเป้
แตงโมแตงโม
เออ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 
แตงโม
เออ
ไม่อย่างหลังคือขวบกันไปไวแท้
ไม่ใช่แตงโมบ่เป็นดาราตัวนี้
อุปา
เคยออกมาลองเปล่าเปล่าอยู่ในเอื่นพวกเอื่นนักดนตรีเฉยอยู่นี่
เออ โอ้
ขอบคุณค่ะพี่แตงโมปฐม
ขอบคุณขอบคุณครับผมกำลังใจขอบคุณนะครูบาอาจารย์นะครับผมแฟน
อะ มาอยู่หลายวงแท้จ้า
ๆตายวะ ตายวะ
นี่แหละพอ
แม่ง
เย้ยอันนี้เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบนะคะ
ก็มาตอบ
เห็นกูไปซ่อนใส่กระแสมากูอยู่ว่างนั่นแหละเย้ย
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆ
ครับพ่อขา
ครับนี่คือทีมงานตลกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้วันนี้ครูบาอาจารย์ครับผมทีมงานหลายๆทีมงานล่าสุดครับผมขอบพระคุณครับคุณปอเอทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับผมแล้วก็หลายๆศิลปินครับผมที่มาเป็นกำลังใจวันนี้เอาสำหรับทีมงานตลกเฮาครับอันนี้คือ อามาใหม่น้องชื่อ
สวัสดีค่ะ น้องรวยค่ะ
โอ้
น้องรวย
อันนี้คือ ท่านต่อไป
ทูจ้า แต่ลูกสาวจากเมืองเพชรน้องสมจีจ้า
จะได้ซื้อได้เนาะ
สวัสดีครับผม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 ชื่อ ติ๊กเสด็จครับผม
อ๋อ นุกติ๊กอ่าวันนี้ฝากพี่ฝากน้องฝาก
บ่ท่านเบิดเด้บ่ท่านเบิดเด้พ่อ
เอา
นี่เด็กผู้บ่รายงานซื้อน้ำเพลิน กะสิอ้างแต่ว่าเจะของเป็นโคศก
วันละกันเพิ่นก็ฮู้แล้ว
ผู้ใดสั่นน่ะ
โอ้เพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วเนาะ
ซื้อว่ายังไง
แม่ใหญ่หลอด อ่ะสำหรับทีมงานตลก
สั่งสั่งสั่งค่ะพ่อ
ครับพักไปซ้ำนี่ก่อนกับวันนี้ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบการแสดงกลับมาให้พี่ให้น้องในมวลในสื่อกันอ้าวขอบคุณ
ค่ะ เดี๋ยวให้ว่าอันนี้ก่อน
ว่ายัง
ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮายิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ถือว่าเป็นผลงานประทับใจยิ่งใหญ่อลังการ
เออ
สืบสานวัฒนธรรมประจำภาค
เออ
ความสุขเป็นของท่านผลงานเป็นของเรา
ครับผม
ส่วนเงินเป็นของโจ
เอา อ่ะขอบคุณได้หลายครับอ่าพักผ่อนครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับทีมงานตลกด้วย